ตอนที่สี่สิบห้าอะ เด็กโง่ ทำไมถึงคิดแบบนั้น ฮะ เดวิด ตอนฉันเจอเรื่องอันตราย ฉันคิดถึงคุณด้วยล่ะ ดังนั้นคุณอย่าขาดการติดต่อ โอเคไหม ฮะ เออ อะไรเหรอ เธอยอมรับว่ามีฉันอยู่ในใจแล้วเหรอ เปล่า ฉันดูออก อย่าปฏิเสธเลย เจสสิก้า หลังจากฉันล้มแท็กซี่และพาโรชาออกมาได้เมื่อไหร่ เราจะหยุด เราจะใช้ชีวิตปกติกันนะ โอเค อะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงหลับไป ฮะ เออ เออ โจเซฟ ทำไมนายถึงพาเธอเข้ามาในห้อง เธอเป็นผู้หญิงของแท็กซี่นะ อย่าตกหลุมพรางอีกสิ ไม่เป็นไรหรอกนะแท็กซี่มีผู้หญิงเยอะแยะ เขาไม่สนใจเธอหรอก ถ้าเมื่อไหร่ที่นายมีสถานะสูงกว่าแท็กซี่ฉันจะไม่แคร์เลยว่านายทำอะไร แต่ตอนนี้หัวหน้าตระกูลทุกคนอยู่ที่นี่กันหมด นายจะทำแบบนั้นไม่ได้ แท็กซี่ แท็กซี่ เธอพูดดูถูกฉันใช่ไหม โอ๊ย โจเซฟ ฉันดูแลนายอย่างดี แต่นายตีฉันเหรอ อย่าบ่น ดีเลย ฉันมึน ไม่ไม่นะ ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ ฉันไม่ได้ทำ งานเลี้ยงวันเกิดของโจเซฟไม่ปลอดภัย พวกเขาต้องการคำอธิบายเกี่ยวกับการตายของคุณแคร์ ไม่อย่างนั้น พวกเขาจะไม่หยุด คำอธิบายเหรอ ผมจะอธิบายกับพวกเขาเอง นายพูดเหมือนนายรู้ว่าใครฆ่าคุณแคร์ เยี่ยม เออ รอบนี้ผมชนะ แท็กซี่ แท็กซี่ เรียกผู้หญิงของนายออกมา เธอฆ่าผู้หญิงของฉัน หืม ทำไมเธอต้องฆ่าผู้หญิงของนายด้วย เธอจะฆ่าฉัน แท็กซี่ นายปล่อยให้ผู้หญิงของนายมาฆ่าฉันใช่ไหม แต่ผู้หญิงของฉันปกป้องฉัน แล้วโดนฆ่าแทน